น้ำท่วมวัด สงสารควายไม่มีหญ้าและฟางกิน วอนคนใจบุญช่วย จากกรณีน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ผู้สื่อข่าวรายงานว่าได้มีชาวบ้านแจ้งมาว่าขณะนี้มีควายจำนวนร่วม สิบ ตัว ถูกนำออกมาจากวัด เนื่องจากน้ำท่วมบริเวณรอบวัด และนำมาทิ้งไว้ที่ว่างเปล่า ของชาวบ้าน และขณะนี้ไม่มีหญ้าและฟางกิน จนเริ่มผ่ายผอมจึงขอฝากสื่อช่วยประชาสัมพันธ์ถึงผู้ใจบุญช่วยกันซื้ออาหารให้ควาย และที่สำคัญเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาแม่ควายชื่อเจ้าส้มยังตกลูกเพศผู้มาอีกหนึ่งตัวจึงเกรงว่าจะเสียชีวิต ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมผู้สื่อข่าวจึงเดินทางไปตรวจสอบเมื่อไปถึงพบว่าที่บริเวณหมู่หนึ่งตำบลกระแชง อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี อยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องๆกับวัดไก่เตี้ยไม่ถึง ห้าร้อย เมตร ในเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่ พบว่ามีการขึงรั้วลวดหนามล้อมเป็นคอก ด้านในมีควายทั้งเพศผู้และเพศเมียจำนวน เก้า ตัว กำลังนอนจมปลักอยู่ในโคลนกลางแดดจ้า โดยมีน้ำเฉอะแฉะที่ทางอบต.กระแชง นำรถน้ำมาฉีดไว้ให้ควายได้ลงแช่น้ำโคลน แต่ที่สังเกตมีควายบางตัวซูบผอมจนเห็นโครงกระดูกตามลำตัว นอกจากนี้ยังมีลูกควายเพศผู้อายุ สิบ วันชื่อทาราที่เพิ่งลืมตามองโลกเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา จากการสอบถามนางสาวเอ๋ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกดังกล่าว ได้เปิดเผยว่า ตนเป็นเพียงชาวบ้านและก็มีจิตอาสาคอยดูแลควายที่อยู่ในคอกนี้ เป็นบางครั้งที่ตนว่าง เพราะปกติจะมีคนของวัดคอยดูแลอยู่ ซึ่งควายทั้งหมดนี้เป็นของวัดไก่เตี้ย ที่ก่อนหน้านี้มีผู้ใจบุญนำมาบริจาค หรือมาทำพิธีไถ่ชีวิตโคกระบือ แล้วนำมามอบให้ทางวัดเป็นผู้ดูแล แต่ต่อมาได้เกิดน้ำท่วมวัด ทางเจ้าอาวาสจึงได้นำควายจำนวน แปด ตัวมาอาศัยในพื้นที่แห้งบริเวณลานดิน ซึ่งเป็นที่ดินของชาวบ้านคนหนึ่งที่ใจบุญให้ควายมาพักอยู่ชั่วคราว โดยน้ำท่วมวัดมานานกว่า สอง เดือน จนกระทั่งเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมา มีแม่ควายชื่อนางส้มได้ตกลูกเป็นเพศผู้ออกมาหนึ่งตัว ตนจึงตั้งชื่อว่าทารา เพราะเห็นว่าเกิดช่วงน้ำท่วม แต่ต่อมาพบว่าอาหารนั้นควายไม่มีจะกิน แม้แต่ตนจะพยายามไปหาหญ้าผักบางอย่างที่หาได้ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ แม้แต่ทางวัดก็พยายามหามาให้ แต่ว่าในช่วงหลังๆจะไม่ค่อยมีอาหารให้ควายกิน ตนจึงขอฝากผู้ใจบุญที่ต้องการร่วมทำบุญ โดยการจัดหาหญ้าหรือฟางมาให้พวกเขากิน ตนขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วย โดยสามารถติดต่อไปที่ทางเจ้าอาวาสวัดไก่เตี้ย หรือประสานแจ้งติดต่อไปยังอบต.กระแชง อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีได้เช่นกันค่ะ
ที่ทางวัด อ่าเขาเอามาถวายทางวัดอะค่ะ คือเขาไถ่ชีวิตมา
วัดอะไรฮะ
วัดไก่เตี้ยค่ะ
อืมครับผมแล้วตอนนี้
แล้วตอนนี้น้ำท่วมวัดไม่มีที่อยู่ ก็เลยเอามาขอพื้นที่ของประชาชนที่อยู่บนบกบนแห้ง อาศัยชั่วคราว
อืม
แต่ว่ามันไม่มีร่มไม่มีหลังคา
ครับ
แล้วก็ไม่มีอาหาร
อืมตอนนี้ที่ ขาดแคลนคืออะไรฮะเห็นว่าควายก็เพิ่งมีตกลูกด้วย
ก็ ใช่อยากได้พวก อาหารพวกฟางพวกหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับผมคนที่จะมา บริจาคได้เนี่ยสามารถให้มาที่ไหนหรือว่าบริจาคได้ยังไงฮะ
ติดต่อกับทางวัดดีกว่าไหมคะ
อืมครับผม
ติดต่อกับเจ้าอาวาสวัดกิเตี้ย
วัดเกเตี้ยนะครับ
ค่ะบอกว่าบริจาคให้ควาย
อืมครับ
หรือไม่งั้นก็ติดต่อทางอบตกระแชงก็ได้ค่ะ
อ๋อครับผมตอนนี้มีมีทั้งหมดกี่ตัวนะครับ
ติดต่อผ่านนายกไวยพจน์ ตอนนี้ก็มีประมาณเก้าตัว
อืม นะฮะอายุเท่าไหร่แล้ว
ที่เพิ่งคลอดคลอดเมื่อวันที่สิบสามตุลาที่ผ่านมาค่ะ
อืม ครับ
ก็เพิ่งจะสิบวัน
ครับ
ค่ะ